ข้อยเอาเป็ดมาแต่เที่ยง คุณพัดลืมแช่น้ำ
มาบ่แช่ไว้
อันนี้นะ เป็ดสี่โตเนาะพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้วันที่ 16 พอดีเฮาสิกินเลี้ยง อัน เฮาก็กุดมีกุดจอกกุดจีนได้ กับญาติพี่น้องนี่แหละเนาะ เพราะว่าเป็ดนี่นะห้าโตปกตินะเนาะ
มันบ่มี
เพราะว่ามีเอื้อยแล้วเลี้ยงพี่น้อง แต่ว่าอีกตัวหนึ่งอะ สลอยเอาเมือเลี้ยงช่างเนาะ แล้วก็เลี้ยงเบียร์ซุเพิ่น แล้วก็แจกอั่งเปาให้ซุเพิ่นดีใจพี่น้อง เป็นช่างมา 20 กว่าปีบ่เคยได้อั่งเปา เพิ่นว่า
แม่น
มีอยู่ดีบ่อนเดียวได้อั่งเปา เพิ่นว่า
เออ เฮ็ดงานดีๆ นั่นล่ะ
ก็เลยสิอันคั่วแล้วก็สิปิ้งแต่เว็นแน่ เพราะว่าเพื่อมันสิสุกมันหลายโตเนาะ อันเป็ดนี่จ้างเขาเจ้าคั่วเลยพี่น้อง
ตัวใหญ่เนาะ
เพราะว่าถ้าทำมาคั่วมันคือสิแบบ
เมยไปเมยค่ะ
มันสิจ้า
เมย
ก็สิได้โตหนึ่ง
บ่ได้ง่ายนะ เพราะว่าเป็ด
มีปิ้งเป็ดเนาะ กับมีหอย แล้วก็มีกุ้งพี่น้อง บ่มีเราเสียดยำเนาะ ยังแข็งอยู่จ้า บ่อ่อยนะเมือซื้อห้ำ ห้ำเพิ่นลักเบิดป่า เป็ดน่ะตัวใหญ่ๆ พี่น้อง ซื้อเป็ดบ่าวโอเล่เนาะ ซื้อซอยเพิ่น มีตัวอ้วน เพราะว่าเฮือนเขาเจ้ามีโฮงสีนะ
ตัวละเท่าไหร่โลเนาะ
บ่ฮู้ตัวจักโล แต่ว่าห้าตัวยัง 15 โล
หึ
15 โล
ว้าว คือสิได้น้อยแท้
น้อยบ่ ตัวละ 3 โลไปจังเนาะ
ก็เบิ่งอยู่ ก็ยังหูก็ย้อยก็จนเขาแห้ง
แล้วว่า 15 โล
อันนั้นของแกมาเพิ่นสองตัวยัง 6 โลเลย
เดี๋ยวเฮาสิเอือบเนาะ เจ้าก็ยับไปสิ อย่ามันติดกัน
เอือบเนื้อเป็ดพี่น้อง
ถ่ายใกล้บ่ได้ มือก่อนอะมันก็ติดลิขสิทธิ์ เออ
ติดเหลือง สิมาติดลิขสิทธิ์หยัง
ว้าว เหมือนกัน
ปรุงตามใจจ้า อำลาก็ไปหมกมุ่นอยู่ตู้ บ่ได้เฮ็ดหลายเมนูพี่น้อง ปิ้งมันเป็นเมนูที่แซ่บ เดี๋ยวไปนูลงไป อาบน้ำหล่อๆ มาพ่อใหญ่เลิน
อาบน้ำหล่อๆ บ่
แล้วก็ยังว่าสิเอาอันเนี้ยสีออก
ซอสหอยจ้า อันนี้เฮาตำกระเทียม หัวสิงไคพี่น้องเนาะ เฮ้ย เอาถุงยางมาเอื้อยแหน่ สองถุงเด้อ
ถุงยางเป่า
14 ก็สิมาซาวอันนี้ เรียบร้อย
ปรุงแล้วเนาะ ใส่หัวสิงไคหลายๆ
ต้องโทษปลาแหลก ปลาแซ่บมันโทษ โทษเฮา
ฮะ
ปลาแหลกเฮาอะ ใส่เกลือนี่ไง นิดนึง โรยเกลือลงให้หน่อยนึง
เห็นยังไงก็จะยืนรับน้ำ
สิแซ่บบ่
จะใส่น้ำตาล
นั่น จะเฮ็ดหยัง
เฮ็ดบ่ได้
ซาว ซาว ซาว
ซาวนะ
ฮัลโหล หำ มัก มัก มัก
ใส่เสื้อสีแดง
อันนี้ยังหนังมันบ่
โดย ไปทอด
อันนี้ไปทอด อ๋อ
ไปทอดหนังกรอบ
ทอดกรอบๆ เด้อ
ได้
เอาแบบยำแล้วแข้วแตกปักเลย เนาะ ลิด
ฝีมือแล้วนะ
เนาะ อลิดเอ้ย
เอาดีๆ นะเว้ย เดี๋ยวมันกระเด็น
เออ สิบ่ได้มือซาวบ่ สิได้แล้วมืออยู่บ่เนาะ
เพิ่นบอกถุงยางมันมาใหม่ ใส่ใหม่ เอาบ่
โอ้ย หมักนั่นน่ะไว้แล้ว ปะไว้เฮิงมันก็เข้าเนื้อเข้าหนัง ส่วนหลายเฮาบ่ทาฟ้าวปิ้ง เฮา
มันบ่เข้ากัน
มันบ่เข้ากันย้อนว่าฟ้าวปิ้ง หมักไว้จัก 20 นาที
น้าสาวเราสิบ่เอาเตามาบ่เนาะ เป็ดเรียบแล้วเรียบร้อยพี่น้อง
ขาคอเลย อย่ากินหลาย
อันนี้เครื่องบะหมี่สิยำเนาะ ยำทะเลพี่น้อง แล้วก็สิมีหอยทรายนำ หอยแครงเนาะ
อย่าบอกนะเห็ดมันก็เค็ม
กุ้งจ้า
เค็มยังนนใส่ยังนน
ให้พาเห็ดไปลวกใส่เกลือนี่
ปลาหมึก
ปลีเฮ้ยเจ๊อะ
หมูยอ
หอยเล็บม้า
แล้วก็หอยแครงพี่น้อง ยำใส่เห็ดเนาะ
ไปลวกเด้อ ให้ไปสุก แล้วก็มันบดค่อยสดแล้วบ่อยากไป ต้องเอา
แล้วก็เดี๋ยวเฮาสิเตรียม ลวกหอยแครงจ้า มีหลายอย่างนะ ซื้ออย่างละน้อย พอดีบ่าวมีไปอันปากซ่อง เราก็เลยฝากซื้อของ แต่ก็ปิ้งทั้งพู้นเนาะ กำลังปิ้งเป็ดพี่น้อง ปิ้งตะเว็นแน่ เพราะว่าเป็ดมันใช้เวลาเนาะ มันใช้เวลาโดนพี่น้อง เพื่อมันสุก ก็หลายโต เพราะเฮาสิบ่กินค่ำปานใดเนาะ เพื่อเฮาแจกอั่งเปา อั่งเปา วันนี้จะเป็นซ้อหนึ่งวันนะคะ เป็นบ่าวที่ใส่ชุดงามๆ เด้อ พูดทุยาก่อนเลย
จ้า
ชุดเพิ่นสั่งมาไว้เนาะ เพิ่นมื้อนี้ก็ฮ้อนนี่ ได้สิได้ใส่อันใส่ชุดไอ้เสือซื้อให้เพิ่นอยู่
เอ้ย มันบ่อยู่แล้วแป๊บนึง
พักรถ
มันบ่ทันพักเลยตอนนี้ เฮ้ย มันสิงมนำเจ้า
ขาวคักเนาะ อันนี้เอาเราเอาเครื่องอันล้างรถจักรฉีดเลย แม่แล้วไปค่ะ
เอาปิ้งปิ้งบัดนี้
เจ็บกระเพาะพี่น้อง แม่มาไปเจอผู้ใดคืออุ้มลูกอยู่นี่ คิดว่าเมียบ่าวแปบมาสอบบางหน้าบ่แม่น
ข้อยก็ว่าอยู่ เฮ็ดอึมลึอมบึมอยู่
เฮากำลังโหลดอยู่เลย
โอ้
จักโล
50 นิดๆ แล้วมันลง
50
52
53
52 53 นี่แหละค่ะ
ไป 55
โอ้ ผัวกินเมียเขาเอิ้น กำลังปิ้งเป็ดพี่น้อง นี่ ปิ้งเป็ดนัวๆ
ไปย่อเตาตัวนั้น
สามเตาพี่น้องเนาะ สอง พูนอีกเตาหนึ่ง ปิ้ง แม่เตยมาแล้ว อีพ่อมานำหลัง แม่เตยมากับพ่อก่อน มื้อแลงกินตรุษจีนกันเนาะ แล้วก็สิมีแจกอั่งเปาหั่นล่ะ กับข้าวเฮาก็คือปิ้งเป็ดพี่น้องมื้อนี้ ผู้พากันขี่รถล้อเล่นนะ อลิส เอ้ย ไปแล้ว ไปกับเอ้ยเมยแล้วผู้ <laughs>
บ่ใช่นะสุด ไปปั้นหน้าบ้านให้เอื้อยนะไป
เดี๋ยวถ้าเบิ่งพี่น้องมื้อแลงสิม่วนบ่เนาะ เดี๋ยวรอลุ้นตอนเย็น
จ้อยไปปั้นหน้าบ้านให้
ว่าจะสนุกแค่ไหน
ปีที่สองเนาะ
แม่นเป็นปีนี้เป็นปีที่สอง
ที่เอื้อยแล้วเลี้ยงครอบครัวเฮาแล้วก็ให้อังเปาเนาะ
มื้อปีนี้เป็นปีที่สองพี่น้องเนาะปีแล้วนี่ก็ม่วนพี่น้องสนุกสนานกัน
ปั่นคนละเต่าพี่น้องพอแหล่ไปพอ
มันพอเราปิ้งเบิดเลยเด้พี่น้องมันต้องใช้หลายเตาเนาะ
เฮาก็สิปิ้งซ้ำกินแล้วก็ พอถ่ายคลิปแล้วก็สิปิ้งไปเรื่อยๆเนาะ โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย ญาติก็สิมี ญาติพี่น้องเฮาหาเคียงแล้วก็ สิมีข้าวใบเตยเนาะ บาโอเล่พี่น้อง
สองเตา เอาปิ้งปิ้งปิ้งใกล้แล้วแหละพี่น้องใกล้จะได้กินแล้วแหละเนาะสองสามเตา แป๊บเดียว
ฮ้อนเด้
อีแม่ใส่สูทแดงไว้นะ
ก็มันมีหอ
ใส่สูทจีนไว้นะ
จะล่างอยู่บ่กุ้งแม่เขาสีเอียงนะ เอาเขาว่ามันสวย งานมากเลยเด้อ
มันลวกแล้วบ่ฮะ
สิเฮ็ดจักเมนูมื้อนี้หลายอย่างบ่
บ่ลองลวกเบิ่งหอย
มีทั้งหอยหอยหยังหอยลายบ่
ยัง ไม่ต้องพูดหอยอ่ะ
ต้นหอยลายคือว่าแม่น
หอยทราย
หอยเล็บหน้า
หอยเล็กมาก
หอยเล็บม้า
มันหน่วยใหญ่
มีหอยแครง
ผักแต่มันบ่มีมัน ใบ
ยำบ่เฮ็ดยำพร้อม กินข้าวแล้วจั่งแจกอั่งเปาบ่ หรือว่าแนวใด
จักจะ
ถ้าฟังเบิ่งคนมาก่อนพี่น้อง
สอนสิอาบน้ำอยู่บ่
ฮ้ายบ่อาบมันก็เป็นสอแต่ว่า
ปิ้งยังเฮ็ด
ปิ้งเป็ดแล้วก็ไปอาบ บ่ได้ปิ้งเบิดเนาะปิ้งไปนำกินไปนำแหละมันก็
ปิ้งเพิ่งนึง
ปิ้งจักครึ่งหนึ่ง
ผู้ใดอยู่เฮือนวะ
มื้อนี้ขอเป็นซ้อมื้อหนึ่งเด้อพี่น้อง <laughs> แต่ก็เป็นแต่แส นี่ขอเป็นเช่ามื้อหนึ่ง เพ้อบ่ได้พี่น้องมันใหม่เนาะก็ต้องได้เฝ้ามัน ปิ้งเป็ดขนาดว่าเฮาเอาหนังมันออกเลยนี่ หนังมันเฮาสิเอาไว้ หัวกรอบๆกินกับตำบักหุ่งใส่กระแป้งเนาะ บัดเลย
เอาเตามาอีกเตาหนึ่ง สี่เตาบาด
บักอันนี้เฮ็ดบ่ได้ มาหานอนตัดทาง
คือว่าเสียงฝาขลุ่นนี่ดิ
นี่
ทำอะไรจ๊ะ
ขึ้นบอกกี้ว่าขึ้นก้นหม้อน้ำตาล
ขยันมาการการทางมาค่ะ
มาใครเด่น เอาหัวมามึงบ่แม่น
มื้อนั้นมันแล่นไปอยู่ได้บักอันนี้โอ้กูว่ามันอยู่น้ำหมู่กันที
อ่อนน้ำมันเลยเนาะ มา มา มาก็เวียดมาก็เอา ที่ต้องกลับลูก
เราจะเอิบไหม้บ่ โอ้ แมงวันกับแมงวันพี่น้อง
เดี๋ยวถ้าติดตามตอนต่อไปพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อเนาะพี่น้อง
กำลังเฮ็ดกินชุลมุนจ้า
เดี๋ยวถ้ารอดูเนาะ คลิปต่อไปเนาะ ฝากติดตามเด้อพี่น้องเนาะ แลงแจกอั่งเปาจ้า กินข้าวรวมญาติมื้อนี้ ไปแล้วพี่น้อง สบายดี
โอ้ ขี่รถ